ครับเริ่มปฏิบัติการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ ปฏิบัติการทิ้งไข่นะครับบางท่านบอกว่าเมื่อไหร่จะทิ้งไข่สักทีนะครับตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับออกปฏิบัติการ หย่อนไข่นะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก หรือ Gripen นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะมาจำลองปฏิบัติการกันนะครับวันนี้ นะครับไปที่ พนมเปญเลยนะครับ พนมเปญ มาปฏิบัติการจำลองการปฏิบัติการนะครับว่ารอบนี้จะลึกถึงพนมเปญไหมนะครับผม เริ่มกันเลยครับผมก็จะจับเวลาด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ ดอนเมืองนะครับ ออกจากออกไกลๆเลยนะครับ <laughs> ถ้าอยู่ใกล้เกินเดี๋ยวจะมีคนมาหาว่าเป็นปฏิบัติการจริงแล้ว มาเปิดเผยความลับนี่ไม่ใช่ความลับอะไรนะครับนี่คือ ปฏิบัติการจำลองออนไลน์นะครับไม่ได้มี ส่วนเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการจริงแต่อย่างใดนะครับวันนี้กัปตันเดียพาทุกท่าน บินไปพนมเปญนะครับผม โดยใช้เครื่องบินกริปเพนครับ ล้อขึ้นเรียบร้อยออกจากดอนเมืองนะครับวิวกำลังสวยๆนะครับช่วงนี้ กำลังมีการปะทะกันอยู่ชายแดนเขมรนะครับ ผมก็จะทำการเลี้ยวนะครับนี่ ผ่านกรุงเทพมหานครนะครับนี่เห็นไหมครับกรุงเทพมหานครของเรา นี่ ผมจะบินไปทางเขมรอย่างรวดเร็วนะครับมาดูกันว่าจะใช้เวลากี่นาที ถ้าเกิดว่าจำลองสถานการณ์ว่าบิน ไปหย่อนไข่ที่พนมเปญนะครับ จุดบริเวณฐานสั่งการเนี่ย จะใช้เวลากี่นาทีนะครับ ไปกันเลยครับผม คงไม่ไม่มีทางได้เห็นภาพนี้นะครับเพราะว่ายังไงเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ถ่ายคลิปมาให้ท่านดูหรอกนะครับ ยังไงท่านก็ไม่มีโอกาสได้ดูนะครับวันนี้กัปตันเดียก็เลยมาจำลองให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราจำลองการบินจาก ประเทศเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยไปพนมเปญเนี่ยจะใช้เวลาสักกี่นาทีนะครับมาดูกันผมจะทำการบินให้เร็วที่สุดเลยนะครับ แบบว่าโจมตีให้เร็วที่สุดเลยนะครับ ที่จริงมันก็ถ้าวางแผนกันจริงๆเนี่ยถ้าเราบินตรงๆเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะครับ มันก็ต้องมีลูกเล่าลูกชนนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าจะบินตรงๆไปหย่อนไข่ได้เลยไม่มีทางนะครับ เชื่อว่าทางกองทัพอากาศกองทัพบกแล้วก็กองทัพเรือน่าจะมีแผน เอาไว้อยู่แล้วในหัวนะครับว่าจะป้องกันอธิปไตยของไทยได้อย่างไรนะครับ การเอาเครื่องบินกริปเพนไปหย่อนไข่ในเมืองหลวงเขาขนาดนั้น นะครับเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากๆนะครับโอกาสที่จะเกิดขึ้นมันน้อยมากนะครับ แต่เชื่อว่าผู้ชมทุกท่านก็น่าจะอยากเห็นใช่ไหมครับ อย่างประเทศที่เขาแบบ อยากจะให้มันจบไวๆหรือว่าอยากจะให้มันแบบไม่เดือดร้อนลูกหลาน ในภายภาคหน้านะครับเขาก็ปฏิบัติการแบบ ให้จบๆไปนะครับอาจจะโดน ต่างชาติแบนประนาม อยู่ช่วงหนึ่งนะครับคว่ำบาตรอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ก็สามารถ กอบกู้กลับมาได้นะครับ เหมือนกับว่าเรา ตีงูต้องตีให้ตายนะครับ มันจะได้ไม่แว้งมากัดเราอีกนะครับผม โอเคครับผมตั้งลำไปที่พนมเปญเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ ออกจากกองบินหกดอนเมืองนะครับผม มุ่งหน้าไปที่พนมเปญกันเลยนะครับ วิวกำลังสวยๆนะครับตอนนี้ผมอัดคลิปตอนเวลา ประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับโดยประมาณ วิวกำลังสวยเลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังบินไปทางแนวชายแดนไทยกัมพูชา นะครับ มาดูกันว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะครับผม นะช่วงพระอาทิตย์กำลัง ใกล้ที่จะตกดินนะครับอากาศเย็นๆหนาวๆนะครับทาง ประเทศไทยตอนบนก็เริ่มที่จะมีอากาศเย็นๆหนาวๆแล้วนะครับ แต่เขมรก็เมื่อเห็น เอฟ สิบหก ก็มีหนาวเช่นกันครับ หนาวแน่นอนนะครับหนาวแน่นอนถ้าได้ยินเสียง เอฟ สิบหก มาเนี่ยขนลุกเลยทีเดียวนะครับ บางคนเนี่ยถึงกับต้อง วิ่งหนีนะครับเมื่อได้ยินเสียงเครื่องบินรบของฝั่งไทย นะครับ โอเคครับบินกันไปยาวๆนะครับกัปตันเดียก็จะ นานๆทีบรรยายบ้างนะครับผม ตอนนี้ก็ดูเครื่องบินกริพเพนบินผ่านน่านฟ้าประเทศไทยไปยังประเทศกัมพูชาแบบ ยาวๆกันเลยนะครับผม ไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเกือบจะถึงพนมเปญแล้วนะครับ จากที่ท่านน่าจะได้ดูในแมปที่อยู่มุมขวาบนนะครับ ถ้าใดที่ชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel กัปตันเดียนะครับ หรือว่าอยากจะสนับสนุนคอนเทนต์นะครับ คนละห้าบาทสิบบาทนะครับหรือเก้าบาทนะครับบางท่าน โดเนทมาถึงเก้าสิบเก้าบาทเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็มีนะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่สนับสนุนการทำคอนเทนต์ในครั้งนี้นะครับ กัปตันเดียได้นำคอนเครื่องบินนะครับเครื่องบินยาสามเก้ากริพเพนนะครับโดยการจำลองสถานการณ์ บินจากดอนเมืองนะครับมุ่งตรงมาที่พนมเปญนะครับเป็น อะไรที่ทุกท่านน่าจะยังไม่ไม่ได้เห็นจากภาพจริงแน่นอนนะครับเนื่องจากเจ้าหน้าที่เขาคงต้อง ปกปิดนะครับปกปิด ความลับนะครับในการปฏิบัติการทาง อากาศนะครับผม ก็ต้อง มาจำลองให้ทุกท่านดูแบบนี้นะครับไม่ได้เป็นการเปิดเผยความลับทางราชการแต่อย่างใดนะครับผม โอเคครับตอนนี้น่าจะใกล้จะถึงพนมเปญเรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นอยู่ไกลๆนะครับเป็นปฏิบัติการที่ทุกท่านน่าจะอยากเห็นมากที่สุด นะครับ ผมได้มุ่งหน้ามาที่พนมเปญ นะครับจากดอนเมือง มาดูกันว่าจะใช้เวลากี่นาทีตอนนี้สิบสามนาทีห้าสิบเจ็ด ห้าสิบอ่าสิบสี่นะสิบสี่นาทีแล้วนะครับ อ่าสิบสี่นาทีผ่านไปนะครับผม มาดูกันนะครับว่า ผมจะถึงภายในกี่นาทีนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมบ้านฮุนเซนนะครับตอนนี้น่าจะร้อนๆหนาวๆแล้วนะครับ กำลังบัญชาการกองทัพอยู่ที่ ศูนย์บัญชาการกองทัพนะครับน่าจะเป็นบ้านของเขาเองเลยนะครับ มาดูกันว่าจะใช้เวลากี่นาทีในการบินจากดอนเมืองมาถึงบ้านฮุนเซนนะครับ โดยใช้เครื่องบินกริพเพนยะสามเก้านะครับผม ผมจะดิ่งลงไปเลยนะครับ โอเคครับเมื่อถึง พนมเปญบ้านฮุนเซนแล้วนะครับผมก็จะทำการหยุดเวลานะครับผมก็จะทำการหยุดเวลา โอเคนะครับพร้อมห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หยุดเวลาครับผมสิบสี่นาทีห้าสิบสี่วินาทีนะครับในการเดินทางมาถึงบ้านฮุนเซน นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านดิ่งลงไปดูนะครับนี่ นี่คือบ้านฮุนเซนนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านบินไปดูใกล้ๆเลยนะครับ ผมลดความเร็วลงก่อน โอเคนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาถึงพนมเปญเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านบินไปชมบ้านฮุนเซนแบบใกล้ๆนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ เราอยู่กันที่เขตชนบทนะครับ ผมก็จะลดระดับลงไป เห็นไหมครับ อตอนนี้เรากำลังจะบินผ่านบ้านฮุนเซนแล้วนะครับ นี่หลังนี้นะครับ หลังนี้ที่ผมเอาเมาส์ชี้นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ผ่านหลังคาบ้านเรียบร้อยนะครับ วนกลับไปดูอีกทีนึง อันนี้คือบ้านฮุนเซนที่อยู่ตรงชนบทนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนราชวังนะครับ ท่านใดที่อยากจะเห็นปฏิบัติการ ทิ้งไข่บ้านฮุนเซนนะครับ จากปฏิบัติการจริงก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ แต่อันนี้เป็นการจำลองสถานการณ์นะครับ ผ่านหลังคาบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ ผ่าน บี เอส คิว บี เอส คิว ตอนนี้น่าจะมาอยู่ตามชายแดนกันเต็มไปหมดแล้วนะครับ อันนี้คือบ้านฮุนเซนนะครับ พาไปดูอีกหลังหนึ่งครับ ที่อยู่ในเมืองในพนมเปญนะครับผม เราจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่คือเมือง กัมพูชานะครับ ออกจากชนบทนะครับ จะเข้าไปดูใน พนมเปญกันนะครับ แบบใกล้ๆ พาทุกท่านไปดูแบบใกล้ๆ อันนี้คือ เมืองพนมเปญนะครับ ถ้าเห็นเป็นแบบถนนแบบอย่างนี้นะครับ มีวงเวียนซ้อนๆกันหลายๆอันนะครับ นั่นแหละครับ คือจะมีบ้านฮุนเซนอยู่ตรงวงเวียนนี้นะครับ วงเวียนใหญ่เมื่อกี้นะครับผม เรียกว่าวงเวียนอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมจะกลับไปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ข้างหน้านู้นคือสนามบินพนมเปญนะครับผม นี่คือเมืองพนมเปญนะครับ มันมาเร็วไปเมื่อกี้ผมบังคับ มือที่ไม่ถนัดนะครับ มันก็เลยอาจจะแบบ วอกแวกวอกแวกนิดนึงนะครับ ต้องขออภัย ผมลดความเร็วแล้วนะครับ กำลัง ค่อยๆ เลี้ยงความเร็วมาเรื่อยๆนะครับ เห็นวงเวียนอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ เห็นวงเวียนอยู่ข้างหน้าตรงนี้ ตรงมุมวงเวียนตรงนี้เลยนะครับ นี่คือจุดบ้านฮุนเซนนะครับ อยู่เยื้องกับวงเวียนตรงนี้นะครับ เห็นรถวิ่งไปวิ่งมาไหมครับ นี่แหละครับคือจุดที่ทุกท่านน่าจะอยากเห็นมาทิ้งไข่มากที่สุดนะครับ นะครับ เยื้องวงเวียนตรงนี้นะครับ มีวงเวียนน่าจะเป็นสวนสาธารณะของกัมพูชานะครับ ประมาณนี้ นะครับผม โอเคครับ ผมจะลอง landing ดู ครับว่าจะทำได้ไหม landing หน้าบ้านฮุนเซนนี่แหละนะครับ มาดูกันว่าจะทำได้ไหมนะครับ ผมจะค่อยๆเลี้ยงความเร็วลงเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวขอเป็นมุมมองใน cockpit แล้วกันนะครับ พอดีบินแบบนี้ไม่ถนัดนะครับ มันต้องปรับมุมกล้องไปด้วย อ่ะเดี๋ยวรอลงด้วย landing แบบ หน้าบ้านฮุนเซน อ้อไม่สำเร็จ <laughs> โอเคครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel กัปตันเดียนะครับ หรือว่าสามารถสนับสนุนโดยการ donate มาที่ คิว อาร์ Code มุมซ้ายบนนะครับ เดี๋ยวกัปตันเดียจะ นำรายชื่อของท่านนะครับมา ขึ้นที่หน้าช่องนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ Channel กัปตันเดียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ ทหารนะครับ พี่ๆทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ท่านสู้ต่อไป นะครับ นำดินแดนไทยกลับคืนมาให้ได้นะครับผม ทิ้งไข่แม่นๆนะครับ เบอร์ใหญ่ๆนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ Channel กัปตันเดียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ลากันไปแบบนี้เลยนะครับ กิฟเพนจอดบนหลังคาบ้าน พนมเปญบ้านใครไม่รู้ <laughs> น่าจะใกล้ๆบ้านฮุนเซนนั่นแหละนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ